ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดลต้าพาชิมพามาที่ร้าน muchill อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่มีอาหารจีนยูนานนะคะ ยังมีกิจกรรม เช่น paint เค้กอีกด้วยจ้าบรรยากาศในร้านก็จะมีทั้งโซนในร้านแล้วก็นอกร้านค่ะวันนี้เราตั้งใจมา paint เค้กเลยนะคะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นเค้กเนยสดสำหรับ paint เค้กส่วนใครอยากกินเค้กอื่นก็จะมีเค้กช็อกโกแลตมอคค่าคุกกี้มาแล้วจ้าอุปกรณ์สำหรับการ paint เค้กเขาก็จะมีถาดสีให้เลือกถึงหลายสี มีของตกแต่งที่กินได้แล้วก็มีดอกไม้สำหรับกินได้ด้วยนะคะ มาประดับตกแต่งเค้กเวลาแสดงฝีมือและจินตนาการแล้ว นี่จ้า finish look ของเค้กเดลต้ากิจกรรม paint เค้กเขาจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะราคา paint เค้กจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทสำหรับเครื่องดื่มวันนี้เราเลือกเป็นนมคาราเมลและอีกเมนูที่อยากลอง เมนูนี้ขอทางร้านทำพิเศษก็คือจะเป็นชาเขียวผสมชาไทยเลยค่ะอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ทางร้านเขาก็จะมีเมนูอาหารจีนยูนานมาให้เลือกนะคะ เราเลือกเป็นยำหมี่เหลืองเลยค่ะ รสชาติมีความกลมกล่อมอร่อยกำลังดี อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยว เกี๊ยวตัวนี้ทางร้านเขาทำแบบ homemade เลยนะคะเรียกว่าพิถีพิถันอาหารทุกขั้นตอน ด้านในก็จะเยอะๆแบบนี้เลยจ้า เมนูหนึ่งที่ร้านเขาบอกว่าเมนูเนี้ยหากินยากมาก ต้องใช้กรรมวิธีทำในหลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นทอดต้มนึ่งดองในเมนูเดียว เมนูนี้เรียกว่าชินจัง ชินจังเนี้ยเขาจะเสิร์ฟเฉพาะวันสำคัญงานแต่งหรือขึ้นบ้านใหม่เท่านั้นนะคะ สามารถกินได้กับข้าวหรือมันโถสามชั้นเขาจะมีความเปื่อยนุ่มอร่อยกำลังดี บวกกับผักกาดดองที่มีความเปรี้ยวนิดๆร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นอยากตามมากินพิกัดร้านบ้านดูใกล้ๆสวนสมเด็จแต่มาไม่ถูกปัก จี พี เอส มาเลยจ้า ใครมีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกกันด้วยนะ